เราก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้านะคะแปดโมงครึ่งมุ่งหน้าสู่ wulai นี่คือ buddy ของเราในวันนี้นะคะ มิสเตอร์วินเซนนะคะอ่า from Taiwan อ่าเจนนี่กับเอกกี้นั่งอยู่ข้างหลังนะคะตอนนี้ ใช้เวลาเดินทางประมาณ อะไรวะ
หนึ่งชั่วโมง
one hour and a half นะคะ to wulai หนึ่งชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ ตอนนี้เราติดอยู่ที่สะพานชงเจิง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  bridge นะคะนี่ ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นสะพาน สะพานอะไรไม่รู้ แต่ว่าน้ำใสมาก อยากนอนอีกอยู่เลยอ่ะ
นั่งรถพี่จะหลับ
ใช่ พวกเธอช่วยเหลกบ้างนะ
ไม่ใช่น่ากลัวเดี๋ยวเราขึ้นมาถึงนะ
จริงเหรอ หุยถึงแล้ว
ไม่ใช่น่ากลัวขึ้นมาถึง
สะพานอะไรไม่รู้นะคะ
อะไร มัน
น้ำใสมาก
มันไม่ใช่สะพานที่จะแกว่งเหมือนบ้านเรานะ
อืมใช่ดูดู
ดูจากข้างล่างมันเหมือนจะเป็นสะพาน
ดู
มัน
ที่แกว่งแกว่ง
ไกลๆมันเป็นสะพานแกว่งๆสอง
แขวน สะพานไต้หวัน
So I think maybe today finish time at uh, nine o'clock, uh, eight p m.
เอ็
อืม
If you buy, you want to buy work.
โอ้
<laughs>
โอเค
Okay.
แสดงว่าเออ
แสดงว่า
Okay.
เออ we we wait you อ่ะ
the train stop here.
and we wait you
Ah. Okay.
at the
We walk we walk to wait you here.
Uh, no, don't worry. You, you can stay here, look around.
ไปตรงน้ำตกอะนะ
When you
เออ
um, when you finish, you send a message to me.
อ่า
อ๋อ
Maybe I pick you up, pick you up at here.
เออ
อ่า
อ๋อโอเค
Okay, so it's, it's the and uh, you, you you told me the, the coffee shop, coffee shop
อืม
อืม
maybe the here.
อื
โอเค
มโอเค
อ๋อ พอคือลงรถเสร็จก็คือ
ค่อยค่อย
walk
นัดกัน
เที่ยวกันนั่น
around here and then make a call.
อ่า
Uh, send a message to me, Sophie.
Yeah yeah โอเค
อ่าโอเค
Oh, you and then you send a picture to me where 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 you waiting for me.
โอเคโอเค alright.
I pick you up uh, over there. Okay.
Yeah, and where is Wulai Old Street?
Wenchuan.
Wulai Old Street
โอโอ Street
Street Market.
Oh, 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 oh street. Yeah.
โอ Street Market
อ๋อ
อ๋อก่อนขึ้นรถไฟ
ก็เดินก่อนก็ได้ก่อนขึ้นรถไฟ
อ๋อ can we can we walk around here first and then go to the train
Oh, okay. Okay.
and then
Yeah, yeah.
go here
Okay. Okay.
and then go around here and make a call you to pick it up?
Uh, yeah, it's okay.
โอ เค
Okay, perfect.
Do you want to take a picture?
Take a picture, please.
Take a picture อ๋อ
Take a picture.
โอเค
Oh,
You take a picture.
okay.
Funny.
มันดี Aborigine อ่า let's go ขึ้น รถไฟ
หอบเลยค่ะ
ขึ้นบันไดมา แล้วก็ตึกสามชั้น
station รถไฟทุกตา
เฮ้ย คิว ไม่ควรเลยนะเอียงละ
มันรางรถไฟดีกว่ามา ถ่ายรูปใช่ไหม
ได้
รางรถไฟ
<laughs> พี่เอกเหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะ ว้าว โอเค โอเค นะ ของเราสีชมพูน่ารักใช่
กันเขียวอ่ะ
เอาเหรอ อ่ะเขียวเขียว
Okay. So see you later.
See you there.
Okay.
Bye. Thank you, thank you.
Welcome.
ไปแล้ว พี่เอกนั่งไหน นั่งไหนอะ ข้างหน้าคนขับอะ
ได้ได้ทีละสอง
ตรงนี้
แยกกันก่อนแล้วกันนะทางนี้ไปนั่งกันนี้ก่อน
ชิมเลย เชี่ยเชี่ย
谢谢。
Thank you. ให้ดูซุ
ญี่ปุ่นเหรอ
ใช่
ไหนนะ
ให้ดูซุอุ้ยน้ำตกนี้สวยไง
นั่นใช่นี่ตรงนี้
ถึงแล้วน้ำตกชื่ออะไรนะตัว
คาเฟ่อู่ไล่ที
เดี๋ยวแป๊บนึงปิดกระเป๋าก่อน ปิดกระเป๋าไม่ดีสิ ปั๊บ เออกอนโดโล
If you want to take a gondola from here to there, 对，三，那我会出去。
สวยจังนะฮะ
对，地下一点，上面。
สวยจังจุ้ยต้องไปนั่งโต๊ะนี้
ตรงนั้นตัวนี้ เลยติ๊กเลย
อื
เขาบอกว่าต้องสั่งอย่างต่ำแบบนี้
ม อืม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 
อย่างต่ำอะไรนะ
อย่างต่ำในเนี้ยเครื่องดื่มนะ
คาปูชิโน่
บูชิโดติ๊กเลย
มีอะไรบ้างอ่ะ
mango ไหมอ่ะ วันก่อนเห็นมีคนกินแบบ mango
mango ไหนอ่ะเออผลไม้ไหน
mango smoothie ไหมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อู่เลย แล้วมันจะมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นวิวที่ด้านหลังจะเป็นน้ำตกแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเราก็เข้ามาต้องสั่งกาแฟเริ่มต้นเนี่ยราคา สองร้อยสามสิบ ดอลลาร์ไต้หวันนะคะ จะได้ถ่ายรูปกับเอ่อน้ำตก แล้วก็สามารถขึ้นไปข้างบนถ่ายรูปกับน้ำตกได้ด้วยใช่ไหมคะ น้องเจนกินน้ำอะไรคะวันนี้
เอ่อไม่รู้อะไรค่ะ ginger chamomile อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
ginger chamomile ของพี่เอกก็จะเป็นชาไข่มุก
มาตั้งทีชาไข่มุกสอง
สองแก้วเลยค่ะน่า
สองสองแก้วแล้วค่ะแต่แก้วนี้สู้แก้วคืนไม่ได้ค่ะ อยู่อยู่บ้านพัดลุงไม่กินนะคะ
เฮ้ย
มามากันยังไงคะนั่ง
หกคนมากันเองค่ะ
นั่งรถอ่ารถบัส
อืม
นั่งรถเมล์อ่าใช่
นั่งรถรถบัสมา
บัดมานะ นี่ก็เดินมั่วๆแล้วนะคะ
อ๋อสามคนค่ะ
เพราะไม่มีใครไป
โหมาจอยกันจังเลย หลายคนหนุกดี
เข้าทางไหนอะน้อง
เอ้าทางไหนอะ
เออเข้าทางไหนอะ
อ๋อ ทางพี่เอกอะถูกแล้ว ไป
ไหนทางฉันแบบมันไม่มีทาง
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้
อ้าวเหรอ ไม่เห็นเลยอะ
ไหนน้อง
อ๋อ นี่ไง เอ้า แล้วเบิร์เขาปิด
ไม่ก็มีคนอยู่อะ
อ๋อ นั่นไง อ่า ด้านบนนะคะ เราก็
ประตูให้เขาหน่อยคือ
โชว์กันเลย ปิดประตูให้เราก่อน Let's go here for three. Thank you. Wow, amazing.
ว้าว ยืนแล้วนะเนี่ยในตากล้อง
ตากล้องเกณฑ์ตากล้อง
ยืนแล้วนะเนี่ย
อยู่ที่ตลาด อูเลย Old Street นะคะ ในเมืองอูเลยโอเลยหลังจากที่เราไปน้ำตกกันมาแล้ว นี่นะคะ Old Street นะครับอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โมจิย่างครับไส้กรอกไส้กรอกอ่านี่ไงรองเท้า พี่เอก อันนี้ดีกว่า เบาดี
วัวเป็นเขาควายเขาเขาควายเหมือนบ้านเราเลย
ข้าวโพด อุ้ย จริงเหรอ โคควายโคควายวัน ตัวบ้านเราเลย อืม
แต่ของก็ไม่ไม่แข็งนะ
นิ่มๆ เขาบอกว่าต้องกินอะไรนะของคุณป้านั้น อ๋อดีค่ะ <laughs> วาร์ปกิ่งวาร์ปกิ่ง อะไรนะวายข้าวฟ่างเหรอ วายข้าวฟ่าง เนี่ย วายข้าวฟ่างนี่หรือเปล่า ไม่ใช่ อันไม่ออกครับ คุณเชียง
เป็นเชี่ยง
ก็คล้ายๆจะเป็นตลาดแบบว่า ตลาดสดอะ ตลาดสดนี้ยำมะเขือเทศ อุ้ยแตงโมลูกน่ารักจัง
เออ ที่ใจกล่องนี่ล่ะเป็นเชี่ยง
คุณเชียงคุณเชียง คุณเชียงกับโมจิย่าง เป็นตลาดเล็กๆ เป็นตลาดเล็กๆนี่นะซอยเดียว เหมือนในนั้นเลย ลำปำ
เปรียบเทียบนะคะ
ลำปำเลยค่ะ
ดีกว่า
ผักนี่จัดเรียบร้อยมากเลยนี่มีฟักข้าวด้วยมีน้ำอะไรไม่รู้
อืมไม่รู้น้ำอะไรเหมือนเต้าหู้ไหมเหมือนในนั้นไหมเหมือนที่เขาใส่ในเย็นตาโฟบ้านเราไหม
แดง ไก่ปากชงนี่ไก่ปากชง ไก่ปากชง
แต่กุ้งนี่เหมือนบ้านเราเลย อ๋อฝั่ง
โอ้ของคุณป้ามีนั่นด้วยอ่ะ
อะไรนะ
ชานมไข่มุก โอ้ผลไม้ แวะกินเที่ยงที่ร้านอะไรไม่รู้นะคะ คุณป้าก็กวักมือมา อาหารที่เราสั่งนั้นก็คือเมนูเด่น ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวอะไรพริกไทยเหรอ
ไม่รู้
แต่หอมดีนะ อ่า นี่นะคะ
ปลากระ
ปลากระพง
ปลาปลากระพง
โอเค ปลากระพงทอด อ่ะอาหารเราของเรา ข้าวนี้สู้บ้านเราไม่ได้ ปลากระพง
เอาน้ำคนละขวดไหม
พูด พูด โอเค
啊。
โอเคโอเค
Yeah, you, you can get it. The pay.
ฮะ อ๋อ
No.
压力的。
No, I mean that you can get this.
โอ้ thank you
循环的压力水。
哦，那有水出来才会保持热度。
Then you can go there. Uh, uh, you can go there too. Yeah. Okay, yeah.
มาถึงตลาดเชงเคน Old Street นะคะ โอ้เป็นคล้ายๆถนนคนเดิน ลักษณะจีนๆอากาศเย็นๆมาแล้วนะคะ แล้วก็สไตล์จีนๆโบราณนะคะนี่เลย สวยๆจังเลยนะคะ บรรยากาศลมเย็นนะคะครูเอก
ลมเย็นสบาย
เย็นสบายเลยค่ะ
ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ
มีขนมนมเนยกินเยอะแยะมากมาย
นี่ขนมเค้กขนมอะไรก็นะ
เค้กอะไร
นั่นนั่นอะไรนะพายสับปะรด
อือเจียเจียเต๋อไหมเจียเต๋อไหม
อะไรอ่ะ นี่ป้ายอะไรอ่ะ
อ่านไม่ออก
พายสับปะรด
อ๋อพายสับปะรดเหรอ pineapple
เออพายสับปะรด
อ๋อเมลอนก็มี
มันอยู่ได้กี่วันน่ะ
ไม่รู้อยู่ได้กี่วัน
ซื้อนะ
ซื้อของนะคะ กูพูดจีนไม่ได้ก็ยังมาพูดจีนนะพูดอีกนะขอบคุณมากเลยครับ
这个是
เวียไต้กุ
萝卜刀，不是，这个等一下哦，萝卜刀，
ได้หมวก
ตัวปัวเตา
对，萝卜刀。
เทลัวปัวเตา
นี่ต่อไปนี้น่ารักหลานหรอกเออ
ไม่ล่ะ
นี่
เออช่วย ช่วยเหรอ
อะไรนี่แต่เดี๋ยวนี้ มันมีแค่นี้สวย
จำด้วย ควางจุ้ยคืออะไร
นี่
这个
ของเล่นเด็กกันแหละ
อ๋อ
现在很红，它从它这个非常红，
หง
红，
หวานจุ้ย
对，玩具
The 玩具
现在是爆红，就像这样，
ต่อสู้อะไรประมาณนี้อ๋อ
อ๋อ
อืมโอเค
就像就是
อ๋อโอเค
สู้อ๋อโอเคโอเค
กูพูดจีนไม่ได้ก็พูดจีนกับกูจัง
ทำหักค่าหน่อยดิ
You you the good one.
啊，没有这个
เขาถามว่ารสอะไร
อ่าก็บอกอันนู้นนะ
没有吃过，吃原味。哎，对对，
อันอ๋อนี่เผือกไหม
อันนั้นเผือกไม่ใช่เต้าหู้ไหม
哦，还是要芋头，这个芋头不是 豆腐。
อ๋อ อ๋อ no no tofu อ๋อ
No tofu.
อ๋ออันนี้ก็ได้อ๋ออันนี้ลองดู
好，来
Tofu tofu
，OK，豆腐，
tofu.
หรือว่าถั่วดำ
从这里打开，
Open
嗯嗯，
open.
好来，
You นี่นี่อ่า good job.
啊，
Can I three three
来，OK。不，不要拿这边，拿这里，
อ่
อ่
这样子
า
拿这里它会跳起来。
า โอเค
โอเค
OK，
เสียเสีย
โอเค
谢谢。
谢谢
เอาพี่พี่เอกถือเอง
อันนี้คืออะไรอะครับเจนมั้ย
那个八仙果。
ปลาเชียนกู
我再跟他拿。
ปลาเชียนกู
ปลาเชียนกูบวย
伊等你等这久诶，
บวยไหม
บวยเหรอ
มันเป็นแท่งๆแล้ว
伊倒去纳电话钱尔。
ปลาเชียนกู
ปลาเชียนกู
对。
ปลาเชียนกู
你袂记啊？
ภูเขาแห่งแป้ง
อะไรวะปลาเชียนกูคืออะไร
ดูเลย
ไอ้แกปีไหม
นั่นมันมีชื่ออยู่ไหมข้างหน้า
ปลาเชียนกูปลาเชียนกูคืออะไรคืออะไรอะปลา
อมตะทั้งแปดอะไรวะผลไม้อมตะอะไร
这个是佛堂，
โอ้
吃吃喉咙的。
โอ้
哎，对对对。
แก้เจ็บคออ่าหัวถังหัวถัง yeah โอเค thank you 谢谢再见
谢谢谢谢谢谢。我们是
นี่อะไรเหรอนี่อะไร
麦
Coffee
麦芽糖，
ไม่ยาถัง
Honey
这个这个麦麦芽糖，
ไม่ยาถัง
哎，
แยม
没有，这这个是饼干，
ไม่ยาถังไม่ยาถัง
โดนเลย
哈哈哈。
มันคือไม่ยาถังโอเค
对。
ไม่ยาถังเค้กมอนอ๋อ
เมาเหรอ
เค้ก
เมา
เมา
น้ำตาลอ๋อ
อ๋อ sweet
这个是糖，这个是饼干。
อ่าโอเค
อ่า
谢谢谢谢。
再见
หนูอยู่ตัดไม่ได้
ได้ไหมแข็งอยู่อีกใช่ไหม
你好อุ้ยปวดควาย
ก็นั่นเลยเดี๋ยวมันต้องอดไปมันแปลงมันไม่จ่ายแต่ว่า
แต่ว่า แป้งแป้ง
ปวดควายไม่เท่าไหร่นะพ่อค้าโหลมากเลยอ่ะ ปวดควายแล้วเนี่ยน่ากินน่ากินปวดควายน่ากินมากเลยเธอปวดควาย
ได้ปลดไฟไปเลย
หายใจได้เลยปวดควายอยู่ดีจังเลย
ปวดควาย
ปวดควายเฮ้ยโอเค
กินได้กิน
this is
เอก
มีดบังมีดบังเค้ก
อืมฮึ
โอเค อ่ะ let's try
ไม่สึกหรอก
<laughs> เอาอันนี้ก่อนนะ Thank you
อืมอร่อยอยู่
เดี๋ยวชิมดูนะ อืม อร่อยอร่อย
นี่ไส้ของใครนี่ของเขาเหรอ
เย็นเย็น
original เหรอ
เบอร์ข้างในมันไม่ใช่เป็นมันเป็นสีนี้
อืมอันนี้รสอ่ะมะม่วง
แบบว่า แต่ว่าใช้โอเคอยู่
มะม่วงกับ
อืม
ไอ้นั่นอ่ะ
ข้างนอกเหมือนไม่เชิงไอศครีมนะมันเป็นแป้งถั่วเลยเออ
ถั่ว มันอัดถั่วแน่นๆนะ
อืม
เขาบอกว่าทุกอันทำจากถั่วแล้วก็ ค่อยอ่ะ อืม
อร่อยไหมชิมดูดิของตัว
อร่อย
เค้กกินไหม
อร่อยเปรี้ยวๆนะ
ไหนดูดิชิมดูดิ
อืมเปรี้ยวๆเลย เปรี้ยวๆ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 แบบ มะม่วงกับ อะไรนั่นอ่ะ
อืม
อืม มีร้านชานี่น่าอร่อยนะ ชาเลยนะ
รถเยอะไปหมดรถรถกี่ถัง
อืมโอ้
นี่อะไรย่างย่าง ของราคาถูกกว่าตลาดแรกที่เราไปแล้วนะ
รู้สึก
ราคาหลักสิบอันราคาไม่
แล้วตัวหน้าตาคนมาเดินจะไม่ใช่มีคนไทยอะ
มันมันไม่เชิงเมืองท่องเที่ยวเหรอของนั้นหรอ
อืม เต้าหู้เหม็นไหมเนี่ย อือ
ก็รูปเป็น
ได้ของกิน
หือ
แน่
แล้วน่าจะช่วยนะ
ลองไหมลองไหม
ลองไหมพี่เอก
แต่วันก่อนที่วันก่อนตลาดนู้นไม่ไม่กินได้นะ
โตฟุ เชงเก้งเชงเก้งโตฟุ สี่สิบ
อ๋อ
อ๋อ กูด
อืมข้าวชู
ป้าชิว
กี่บาทบ้าง
เมืองเสิงคลิงนะคะตอนนี้เราอยู่ที่เมือง
เข่งเข่ง
เสิงคลิงนี่น่าจะเป็นสวนสาธารณะคนนะ
เข่งเข่ง
แล้วก็มีตลาด
Junior High นั่นโรงเรียนเข่งเข่ง Junior High School
เออ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเซ็งเคลง
อร่อยทุกอย่างเลยของกิน
ของกินอร่อยทุกอย่างเลย
ถูกด้วยด้วย
เซเว่นมีโอลาล่าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไปไทเป Main Station ใช่ไหม
อืม
เหมือนต้องเดินกลับมา
เขาบอกตรงไปแล้วไปเลี้ยวฝั่งโน้นอะ
นะเขาบอกตรงไปตรงเลี้ยวตรงห้างไหม
ไป มาจ้ะ
ตรงบอก
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย ชูเชิง
แบบเหนื่อยอะนะ
ทำคือเว้นพวกยายได้พวก
โอ้ซื้อหมวกจากนั้นนี่เหรอเดี๋ยว ร้อยเก้าสิบเหรอเพลงของบ้านเราเหรอ
เออ พี่พี่กันแล้วเดี๋ยวพี่ยายได้แบบ
อุ้ยมีอะไรอ่ะข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายที่สี่แยก
ไปร้านอะไรนี่
ไปไหนอ่ะ
ไปชาชาไอ้นั้นไงที่เหมือนติง
เนี่ยซีเหมือนติง
เอาเห็นมันนำมันปักหมุดตรงนู้น
นี่มันจะแยกเป็นเสาแดงเสาเหลืองเสาฟ้าอย่างเงี้ยสีเหมือนติงนี่โซนเสาแดง
เออ เออเออ ใช่ใช่